ขนมอาจารย์ขนมเราแจกนี่คะ
เอ้ย ลูกหลานหลวงปู่ใครเห็นไหมเนี่ยใครจะเอาบุญไหม ใครจะเอาบุญหลวงปู่เร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ใครจะเอาบุญมานั่งลงไปนั่งลงไปนั่ง นั่งก่อนเร็วนั่งลงไป นั่งลงไปกราบพุทโธเร็ว กราบก่อนนี่เห็นไหมพี่เขากราบเนี่ยเอานี่เนี่ยเอากราบเนี่ยได้บุญแล้วมากราบเลยเร็วกราบก้มหัวเร็วก้มหัวเร็วพุทโธ เอาธัมโม เอานี่ไปเลย มากราบหรือยังเรากราบหรือยังพุทโธ ธัมโม อีกสังโฆ อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเอ้าเรากราบหรือยัง กราบแล้ว กราบพุทโธ คนเก่งเลยเนี่ยแล้วน้องอยู่ไหนน้องเอาน้องมากราบด้วยหรือเปล่า ฮะ เอาพี่มาเปล่า เอานี่มาเลย เร็ว มา มากราบทุกคนเลยเร็วเอากราบลงไปเนี่ย เอารับไปเอา มาเอานี่ไปเลยเร็ว เร็ว ถือไปเร็วเอานี่เอาไปเลยโอ้ยเก่งมากเลยนี่ เอามาเร็ว เร็วเอามา เอาหยิบอันนี้ไปเลยเอาพุทโธเอา นั่นเก่งเอารับไป เอามาเร็ว เร็วเอารับไปเลยนั่นเก่งมากเลยเอาประคำน้อยเอามากกราบหรือยังเอาเร็ว มาพุทโธยัง นั่นไปเลยเอาพุทโธหรือยัง เอาดิเอาไปเลยเอาดิเก่งมากเลยมาเร็วเร็วเอาดิเห็นไหมมา เร็ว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  เอาทุจ้าด้วยเอาหยิบไป เอามาเร็ว ใครอีกเอาทุกครับเอานี่เอาทุจ้า อันนี้เอาเก่งมากเลยเอาทุจ้าเร็ว เนี่ยเอาไปเลยโอ้เก่งมากเลย เอามาทุกครับทุกครับทุกครับมาเอาดิไปเลยเอาไหนเอาอันนี้เอามันรู้จักเลือกด้วยเว้ยเอ้ยเอามาเลย เอาไอ้คนเก่งเว้ย เก่งเว้ยเอามาเร็ว เนี่ยเร็วเอาไปนี่เอานี่เร็ว เอาทุจ่ายังเอามา เอาแล้ว ทุจายังเอาไปทุจาหรือยัง เอามา เอาเร็วทุครับหรือยังทุครับ นั่นไปมาทุครับมาเร็วเอาแล้วทุจ้าดิเอาไปเลย เอามาเร็วทุกครับเร็วทุกครับก่อนเอาไปเอาทุกครับเลย มาเร็ว มาทุกครับหรือยังเอาไป มาเร็วทุกครับเลยมาเอาไป เอามาเร็วมาเร็วเร็ว ได้เลยนี่เอามาเร็ว เอาเนี่ย มาเอาทุจ้าเร็วเอาเร็ว เนี่ยเอา มาทุกครับทุกครับก่อนนั่นเอา มายังเร็วมาเร็วเอามาเลยเร็วเร็วไปเลยนั่น เอามายังใครอีกล่ะมาเร็ว เอามาเลยเอาเร็ว เอาเฮ้ยไอตัวน้อยเว้ย ตัวน้อยเลยจ้าเร็วเร็วเร็ว เร็วอุ้ยเก่งมากเลยนั่นมาเร็วไอ้อ้วนเร็วเอา มานั่น มาเลยทุจ้า เอามาทุจ้าเร็ว เก่งมากเลยเอามาเร็วเร็วเอาทุจ้าเร็วเอามาเร็วทุจ้าเร็ว เร็ว มันเก่งมากเลยมาดิเร็ว เร็วเร็วเอาทุจ้าเร็ว เอาทุจ้ามาเอาเร็วทุกครับเร็วทุกครับก่อนมาเอานั่นแหละ มาเร็ว เอายังขายอีกอ่ะยังขายอีก เฮ้ย มาอีกเร็ว <laughs> นี่เร็วขึ้นมาเร็ว เร็ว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 
เป่าหัวเลยเป่าหัวเลยก้มลงก้มลงกราบก้มลงก้มลงก้มลง
อุ้ยเก่งมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เก่ง <laughs> เอามาเร็วทุจ้า มาเร็วเร็วไอตัวเก่งนู่นเดี๋ยวทางนู้นเร็วเร็วมานี่เดี๋ยวพอแล้วทางนู้นทางนู้นบอกให้น้องมาเอาเร็วเร็วมา เอาไป นั่นไป เก่งมากเลย เร็ว เร็ว ไหนพี่สมัติอ่ะฮะ โอ้ยบอกพี่สมัติมาเอาเร็ว นี่แหละเด็กมัน มีแนวแจกอันนี้เดี๋ยวมันค่อยๆติดเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวก็คุ้นเคยเองล่ะ <laughs> พวกครูล่ะอยู่กับเด็กๆอะไรอย่าไปเบื่อเด็กไม่ได้เด้อถ้าไม่เบื่อเด็กแล้วก็จะสนุกกับเด็กอะไร เอานะพากันตั้งใจรับพรซะก่อน ตั้งใจรับพรหลังจากรับพรแล้วเราก็จะไปจัดอาหารทานกัน หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะไปรวมกัน จัดกิจกรรมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์คุณแม่รันจวน และทางนี้เดี๋ยว อาตมาเสร็จเรียบร้อยทางนี้ก็จะลงไปพบปะสนทนาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์คุณแม่รันจวนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจรับพรซะก่อนเด้อ ตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโร โค สตุบันเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโด จายตาร ธรรมัง ติอายุวานโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวดา รัตนตยเตยสาน โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะสทาโสติภาวันตุเต อ้าวไปจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันเด้อ ไปทานอาหารซะก่อน คุณหมอ ครูมาหลาย